อรุณสวัสดิ์ค่ะ น้อยทำสวนค่ะ วันนี้น้อยจะพาทุกคนมาตอนฝรั่ง มาตอนกิ่งมะเดื่อฝรั่งค่ะ ไม่ใช่ฝรั่งพูดผิด มะเดื่อฝรั่งพันธุ์อิรักกี้นะคะ ที่น้อยปลูกเอาไว้ในล้อรถยนต์ตรงนี้นะคะ ก็ต้นประมาณ2 เมตรแล้วนะคะ อยู่ใน นี่นะคะล้อรถยนต์ฝนตกค่ะเพื่อนๆน้อย ช่วงนี้น้อยทำคลิปไม่ได้เลยนะคะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ นี่อุปกรณ์ก็มี น้ำยาเร่งรากนะคะคอตตอนบัดสำหรับป้ายน้ำยาเร่งราก แล้วก็ ขุยมะพร้าวนะคะ ฟอยล์นะคะ ฟอยล์แล้วก็เชือก ปอฟางนะคะ เชือกฟางเนาะอันนี้เป็นมะเดื่อฝรั่งพันธุ์อิรักกี้นะคะ ก็ติดลูก แล้วก็กิ่งเจริญเติบโตพร้อมที่จะขยายพันธุ์ได้แล้วนะคะ ก็มีหลายกิ่งด้วยกันนะคะ นี่นะคะ ฝนตกทุกวันเลยค่ะ ทั้งวันทั้งคืนมะเดื่อน้อยเน่าตายไป1ต้นแล้วนะคะ นี่นะคะ ตรงนี้ก็จะอยู่บริเวณ ติด บ้านเลยนะคะ ตรงนี้นี่น้อยควั่นเอาไว้แล้วค่ะเพื่อนๆควั่นกิ่งที่ กิ่งกระโดงนะคะควั่นกิ่งกระโดงเอาไว้ค่ะเขาก็จะแตกออกมาเป็น2กิ่งแบบนี้นะคะสำหรับกิ่งกระโดงเนาะ นี่นะคะ แล้วก็จะตอนกิ่งเดียวก็จะปล่อยให้นี่นะคะ กิ่งด้านล่างโน้นนะคะ กิ่งพวกนี้ก็จะเอาไว้เลี้ยงลำต้นก่อนนะคะ หลายกิ่งด้วยกันค่ะสำหรับ มะเดื่อต้นนี้เนาะ นี่นะคะ อันนี้ในกลางร่มด้วยนะคะ กลางร่มไปด้วยค่ะนี่ค่ะ เพราะว่าฝนตกทั้งวันทั้งคืนเลย นะคะมะเดื่อ ก็ลูกโตแล้วนะคะ สวยแล้วค่ะนะคะ เดี๋ยวน้อยจะ นี่ควันเสร็จแล้วก็จะทาน้ำยาเร่งรากนะคะเพื่อนๆนี่นะคะ ก็จะป้ายน้ำยาเร่งรากไป ทาที่บริเวณที่ควันเอาไว้นะคะ เดี๋ยวได้ขออนุญาตทำก่อนเพราะว่าตั้งกล้องไม่ได้จริงๆนะคะ วันนี้ต้องขออภัยด้วยนะคะ เดี๋ยว น้อย ใส่ตุ้มเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวน้อยถ่ายให้ดูนะคะ นี่นะคะ เราได้น้อยได้มัดตุ้มเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยว เราก็จะ ห่อฟอยล์นะคะ เพื่อ ป้องกันแสงนะคะ แล้วก็เป็นการเร่งรากนะคะ ให้เขาได้งอก เยอะๆเร็วๆนะคะ นี่นะคะ เห็นไหมคะ น้อยห่อไม่ได้นะคะ นี่เราก็จะห่อฟอยล์อันนี้ลงไปนะคะ ห่อ ห่อไปที่ตุ้มเลยนะคะ เดี๋ยวน้อยห่อเสร็จน้อยให้ดูนะคะตอนนี้กางร่มมือนึงถือกล้องมือนึงค่ะ นะคะต้องขอโทษขออภัยเป็นอย่างสูงนะคะ นี่นะคะน้อยก็จะห่อเอาไว้แบบนี้นะคะเพื่อนๆ นี่จ้ะ ห่อฟอยล์แล้วก็เอาเชือกปอฟางมัดไว้อีกรอบหนึ่งเบา หลวมๆนะคะ แต่สำหรับฟอยล์ก็ห่อไว้ให้มิดให้แน่นเลยนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันอีกสัก 4-5 วันนะคะ ว่าจะมีรากออกมาไหมนะคะ เดือนก่อนเดือนทอแสงนวลใหญ่ เดี๋ยวนี้เดือนคล้อยลอยไป เปรียบได้ไหมกับเธอกันดา เจ้าโชคดี ข้านี้ที่โชคน้ำตาไปเป็นหงส์อย่าลืมดงกาสำเนียงกากา อย่าลืมอย่าลืม ผ่านไป1 สัปดาห์นะคะ รากเดินเยอะเลยค่ะ นะคะ รากขาวๆนะคะพอเราห่อฟอยล์เอาไว้นะคะ รากเขาก็จะออกมาเยอะฝนตกนะคะ แล้วก็กางร่มมาถ่ายให้เพื่อนๆดูนะคะอย่าให้กล้องน้อยโดนฝนนะนี่ ไหนล่ะ เดี๋ยว ตรงนี้ก็มีรากนะ เห็นไหมคะ ไม่รู้จะสอดไปยังไงเดี๋ยวโดนน้ำฝนอ่ะ นี่นะคะ เพื่อนมองเห็นรากไหมคะ ไหนอะ นี่ นี่นะคะ รากของมะเดื่ออิรักกี้ก็ เดินออกมาเป็นแบบนี้แล้วนะคะรากขาวๆโผล่ออกมาทะลุถุงก็มีอ่ะโฟกัสโฟกัสหน่อยจ้า นี่ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะนำไปชำไว้ในถุงนะคะแล้วเราก็จะได้ต้นพันธุ์ของมะเดื่อฝรั่งนะคะอันนี้เป็นพันธุ์อิรักกี้นะคะ นี่ผลสุกก็มีนะคะผลสุก นี่ก็มีให้ได้ชิมเรื่อยๆเลยนะคะ นี่เป็นผลไม้ที่มีประโยชน์สูงสุดเลยนะคะ นี่ค่ะผลสุกนะคะ ก็แต่ละกิ่งก็ดกแบบนี้เนาะ ค่ะเพื่อนๆก็ ลองขยายพันธุ์โดยวิธีการตอนดูนะคะ เนาะ พวกเราก็ต้องขยายพันธุ์พืชด้วยตัวเองนะคะก็อย่าซื้อ คือซื้อมาครั้งเดียวเนาะซื้อมาครั้งหนึ่งก็ มาปลูกแล้วก็ขยายพันธุ์เองนะคะช่วงนี้อะไรก็แพงเนาะ อะไรที่สามารถ พืชพันธุ์ตัวไหนที่สามารถขยายพันธุ์ได้เองก็ นะคะก็ขยายพันธุ์เองนะคะฝนตกแดดออกค่ะ นกกระจอกจะออกจากรังไปแล้วนะคะก็ขอบคุณเพื่อนๆที่มาชมนะคะอีกครั้งหนึ่งนะคะก็พามาดูผลงานที่ ได้ตอนเอาไว้นะคะ ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ เดือนเห็นเดือนเคลื่อนคล้อยลอยลง ต่อไม่ได้แล้ว